안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของโรเซ่นั่นเอง ตอนนี้เนี่ยมีการรายงานออกมาจากสื่อของทางเกาหลีใต้นะครับเกี่ยวกับการเตรียมตัวเข้าร่วมเป็นหนึ่งในสมาชิกของค่ายใหม่นั่นเอง ก่อนหน้านี้ก็มีรายงานออกมาเรื่อยๆนะครับว่าโรเซ่เนี่ยจะเปิดค่ายหรือว่าเอเจนซี่เป็นของตัวเองตาม member คนอื่นๆในวงหรือเปล่า เพราะว่าจีซูเจนนี่ลิซ่าเนี่ยเขาเปิดเอเจนซี่เดียวกันหมดแล้ว แต่ว่าโรเซ่ยังคงเงียบอยู่ครับ คนก็รอก็ลุ้นกันว่าโรเซ่จะยังไงนะหรือว่าจะเซ็นสัญญากับค่ายใหม่ค่ายไหนหรือเปล่า เพราะว่าตัวโรเซ่เองเนี่ยเขามีความเป็นศิลปินอยู่ในตัวสูงมากๆเลยนะครับ ทั้งแต่งเพลงทำดนตรีได้ แล้วก็ชอบรักในการร้องเพลงมากๆเลย ครั้งนี้สื่อเกาเนี่ยก็รายงานว่าโรเซ่นั้นเนี่ยกำลังเตรียมตัวจะเข้าร่วมกับ The Black Label นั่นเอง ซึ่งก็เป็นค่ายที่ก่อตั้งโดยคุณเท็ดดี้โอป้าซึ่งก็ร่วมงานกับ blackpink กันมาแบบเนิ่นนานมากแล้วเรียกได้ว่าเป็นทีมงานคู่บุญกันเลยกับ blackpink แล้วก็การทำเพลงดังๆ ปังๆ มากมาย ซึ่ง The Black Label นี้นะครับก่อตั้งขึ้นในช่วงปี 2016 นั่นเองจากคุณเท็ดดี้โอป้าซึ่งเท็ดดี้โอป้าเนี่ยก็เคยร่วมงานกับทาง YG ด้วยนะครับและใน The Black Label เนี่ยก็มีศิลปินดังๆ มากมายอย่างแทยัง Big Bang นะครับแล้วก็โซมีจอนโซมีนั่นเอง อย่างทางนักแสดงเองเนี่ยก็มีพักโบกอมด้วยนะครับเท็ดดี้โอป้ากับโรเซ่รวมถึงสาวๆ Blackpink เนี่ยก็เคยร่วมงานกันมาประมาณแบบว่าเป็น 10 กว่าปีเลยทำเพลงฮิตต่างๆให้กับ Blackpink เนี่ยก็หลายเพลงรวมไปถึงเพลงเปิดตัวอย่าง Whistle แล้วก็ Boombayah หลังจากนี้ไปเนี่ยก็ต้องรอลุ้นกันนะครับว่าโรเซ่กับ The Black Label นั้นเนี่ยจะเซ็นสัญญาร่วมกันจริง ๆ หรือเปล่า เพราะจากที่มีข่าวรายงานออกมาเนี่ยก็มีทีมงานนะครับของ The Black Label นั้นออกมาพูดออกมาชี้แจงว่าในตอนนี้นั้นคอนเฟิร์มแล้วว่ากำลังพูดคุยเรื่องสัญญาพิเศษกับโรเซ่อยู่ แต่ว่ายังไม่ได้ตกลงแบบจริงจังต้องรอกันอีกนิดนะครับว่าโรเซ่กับทาง The Black Label เนี่ยจะจับมือร่วมกันจริงๆไหมตอนนี้เจรจากันอยู่ ถ้าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีโรเซ่น่าจะเตรียมตัวเป็นศิลปินอีกหนึ่งคนนะครับใน The Black Label นั่นเอง แล้วมารอดูกันดีกว่าว่าถ้าโรเซ่นั้นได้ทำเพลงกับ The Black Label แบบเต็มตัวจะออกมาเป็นยังไง เชื่อว่าจะเป็นสไตล์ของโรเซ่ที่ชัดเจนขึ้นแล้วก็ดีงามมากๆแน่นอนนะครับ ทุกคนก็คิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้โดยเฉพาะเมนโรเซ่คอมเมนต์มากันได้เลยนะครับแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย 안녕.